ภรรยาดาราดัง ถอนตัวออกจากละคร เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่รอลุ้นว่าจะมีทายาทหรือยังสำหรับหลุยส์ สก๊อตกับสาวนุ่นรมิดาประภาสโนบล ที่ล่าสุดหนุ่มหลุยส์ได้ออกมาเปิดใจหลังมีประเด็นว่าหวานใจอย่างสาวนุ่นได้ขอถอนตัวจากงานละคร ซึ่งอาจจะมาจากที่กำลังตั้งท้องอยู่หรือเปล่า โดยหนุ่มหลุยส์ สก๊อตออกมาเปิดเผยว่ายังไม่ได้ท้อง ผมว่าถอนตัวจากละครอาจจะเป็นเพราะเหตุผลอื่นมากกว่า ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนและรอรุ้นเรื่องจะมีทายาท ความจริงแล้วการดูแลร่างกาย และก็ดูแลเรื่องอาหารการกิน ตอนนี้กำลังรักษาร่างกายดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีที่สุด ในตอนการตั้งครรภ์ ส่วนเรื่องการรับงานก็ออกมาเผยว่า เริ่มแล้วและบอกว่าตั้งแต่ต้นปีที่แล้วว่า ขอรับงานให้น้อยลง ให้ผมเหนื่อยแทน และอย่าให้ออกกำลังกายเยอะจนเกินไป จากนี้ยังออกมาเผยว่าเรื่องสุขภาพของทั้งคู่ก็โอเคอยู่ ก็มีช่วงหนึ่งที่เข้ายิมหนักก็มีเตือนให้พักผ่อนเยอะๆหน่อย ก็เลยอยากปรับให้ทั้งคู่สมดุลกันเพื่อที่จะเกิดผลดีต่อสุขภาพ ส่วนเรื่อง plan ที่จะมีทายาทหนุ่มหลุยเผยว่า ถ้าสมมติว่าเป็นปีหน้าได้ก็ดี คือผมจะเป็นคนวาง planning ในระยะ